สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกันนะคะในช่อง Amber Bake Official นะคะ ค่ะวันนี้นะคะกันก็จะพาเพื่อนๆมาย้อนเวลากลับไปนะคะ ที่งาน Traf ไบเทค บางนาที่เพิ่งจัดครั้งที่แล้วนะคะ ก็ในงานนี้นะคะก็จะมีเตาทำขนมหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ มาโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูกันในงานนะคะ แล้วก็ยังมีแป้งทำขนมที่เรามาทำจริงให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ ว่าเตาแต่ละชนิดเนี่ยมันทำขนมออกมาได้หน้าตาเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งงานครั้งที่แล้วนะคะ ถ้าใครที่พลาดไปนะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เดี๋ยวเรายังมีงานจัดต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ วันที่ 25 ถึงวันที่ 28 เดือนสิงหาคมนะคะ ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆไปเจอกันได้นะคะ แล้วก็จะมีการอัปเดตเตาใหม่ๆ เตาตัวไหนที่อินเทรนด์นะคะ ก็จะมาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ในงานเลยนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปของเรากันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ในบูธงาน Trafs นะคะ ที่ไบเทคบางนาฮ103 นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วนะคะ ก็วันนี้เป็นวันที่ 3 แล้ว ก็คือเหลือเวลาอีก 2 วันเท่านั้นก็คือวันนี้และวันพรุ่งนี้นะคะ ที่เราจะได้มาเจอกันที่นี่ แล้วถามว่าที่นี่พิเศษกว่าการที่เราไปเจอกันที่อื่นยังไงก็คือ วันนี้นะคะเรามีส่วนลดมาให้ลูกค้าด้วยเนาะสินค้าที่อยู่ภายในงานนะคะ เรามีราคาเซลล์และเราก็มีคูปองที่เป็นส่วนลด top up ให้กับลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เฉพาะในงานนี้เท่านั้นเลยนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนลองเข้ามาดูสินค้าที่อยู่ในงานนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้เราเอาสินค้ามาโชว์แบบเยอะมากๆเลยนะคะ เยอะกว่าปีก่อนๆอีก แล้วอีกอย่างคือ มันมีสินค้าตัวใหม่ด้วยนะคะ ที่แบบมันน่าสนใจมากนะคะ เป็นสินค้าที่แบบกำลังเป็นกระแสกำลังอินเทรนด์กำลังมาแรงเนี่ยเราขนมาให้ลูกค้าดูที่นี่หมดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เราเอาตัวอะไรมาโชว์บ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่าเนาะ ก็เหมือนเดิมค่ะสำหรับคนที่เคยเจอเราที่บูธมาก่อนแล้วนะคะ ก็คือเราจะมีเตาตัวโชว์อยู่ด้านหน้าที่เราทำแป้งสำเร็จรูปให้ลูกค้าได้ดูด้วยเนาะ ตัวแรกเลยก็คือเตาที่ทำโคนไอศครีมนะคะ เตาทำโคนไอศครีมเนี่ย มันก็จะทำออกมาได้เป็นหน้าตาแบบนี้เลย ใครที่ทำร้านไอติมอยู่นะแล้วก็แบบซื้อโคนสำเร็จรูป อาจจะลองเปลี่ยนแนวไหมมาใช้แบบโคนที่เราม้วนเอง ซึ่งเวลาที่เราทำเนี่ยอบในร้านมันก็ได้ความหอมด้วยเนาะแล้วโคนพวกนี้เราสามารถทำเก็บเอาไว้ แล้วก็หลังจากนี้ก็อีกประมาณสัก5วันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ เก็บในกระป๋องสุญญากาศแบบนี้ค่ะ โอเค ตัวถัดมา เรามาดูตัวถัดมากันเลย ตัวนี้จะเป็นเตา อเมริกันวาฟเฟิลนะคะ ซึ่งทำขนมออกมาก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ หน้าตาประมาณถุงแป้งแล้วนี่เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เรามี ทั้งเตาจำหน่าย แป้งสำเร็จรูปเราก็มีจำหน่ายด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้บอกนะคะ ว่าต้องซื้อคู่กันไปอย่างนี้ ไม่จำเป็นนะคะ ลูกค้าจะซื้อแต่แป้ง จะซื้อแต่แป้งหรือจะซื้อเตาด้วยก็ได้นะคะ ตัวถัดมานะคะ สินค้าที่ยอดฮิตตลอดกาลสินค้าขายดีของเราก็คือเตาวาฟเฟิลฮ่องกงนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็มีทำ test ตัวแป้งให้ได้ชิมกันด้วยเนาะ ก็จะเป็นแป้งวาฟเฟิลฮ่องกงแล้วก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆให้ได้ชิมกันราคาพิเศษในงานวันนี้อยู่ที่ 2,850 บาทนะคะ 2,850 บาทแล้วยังไม่เท่านี้นะ ยังมีคูปองส่วนลดอีกนะ อันนี้ลดอีก 150 เลยนะคะ ก็จะเหลือ 2,700 ถูกมากเลย <laughs> ถูกมากๆโอเค เดี๋ยวมาดูตัวถัดไป เดี๋ยวขอไล่จากทางด้านนี้เลยนะคะ หรือว่าเราจะไปด้านนู้นก่อนดี มีลูกค้าอยู่
ด้านนู้นก่อนได้ครับมีลูกค้าเนาะ
ด้านนู้นเดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นเลย สำหรับด้านนี้นะคะ เดี๋ยวขอโชว์เป็นซีรีส์เตาไทยากินิดนึงก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นเตาไทยากิ ตัวนี้เป็นตัว ปลาตัวใหญ่แบบเป็นสอดไส้เนาะ อันนี้ไม่ใช่ตัวที่ใส่ไอศครีมนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสินค้าที่เราจำหน่ายได้เรื่อยๆเลย แล้วก็เดี๋ยวตัวถัดมานะคะ เป็นสินค้าที่กำลังแบบได้รับความนิยมเลย แล้วก็มีลูกค้าสนใจค่อนข้างมากเลยนะคะ ในงานปีนี้นะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเองเด้
ครับ
เจ้าตัวนี้เป็นไทยากิแบบ เราจะเรียกว่าอะไรดีปลาจิ๋วแล้วกัน นี่ คือมันเล็กนิดเดียวเองลองดูสิมันอยู่ในมือเนี่ย ข้างในก็คือใส่ไส้ แล้วมันมีสองแบบนะคะ มีสองลายค่ะ อีกอันนึงเป็นรูปนกฮูก นี่ตัวจิ๋วนิดเดียวเองอ่ะ คือมันดีตรงที่ว่าเวลาเราไปขายเนี่ยค่ะ แบบ เราขายเป็นตัวเล็กๆใช่ไหม คือแบบลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าแบบตัวนี้ฉันอยากจะเอาเป็นไส้นี้ไส้นี้ไส้นี้อย่างเงี้ยมันเพิ่มความหลากหลายให้เราได้เนาะ โอเค ตัวถัดมาค่ะ ตัวนี้เราก็ มีทำลง YouTube ให้เพื่อนๆได้ดูกันไปแล้วนะคะ ก็คือตัวนี้ เตาทำขนมครอฟเฟิล อย่างที่บอกไปว่าตัวนี้มันทำครอฟเฟิลโดยเฉพาะเลยถามว่าตัวนี้ราคามันค่อนข้างแพงกว่าตัวอื่นหน่อยเนาะ ราคาตอนนี้เป็นเปิดตัวอยู่ที่ 28,000 บาทนะคะ ก็ ตัวนี้คือมันจะพิเศษตรงที่มันมีช่องเนี่ยระบายน้ำมันตรงนี้ช่อง drain น้ำมันออกตรงนี้ค่ะนะแล้วก็ถาดตัวนี้ถอดไปล้างได้ แล้วก็อุณหภูมิสามารถตั้งไฟบนไฟล่างได้นะคะ แล้วอย่างก็คือเพจตัวนี้มีน้ำหนักค่อนข้างมากเลยมันได้ถึงทำให้เราเนี่ยสามารถทำขนมออกมาได้ชิ้นสีทุกชิ้นเนี่ยสีเสมอกันหมดเลยค่ะนะแบบนี้เลย อันนี้ทำไว้ตั้งแต่วันแรกอาจจะไม่ค่อยสวยหน่อย <laughs> เดี๋ยวดูถัดมาค่ะ ถัดมานะคะก็เป็นทางเลือกเสริมให้สำหรับใครที่อยาก ทำขนมวาฟเฟิลหรือว่าครอฟเฟิลเนาะคือเจ้าเตาประเภท2ตัวนี้ค่ะ สามารถทำทั้งวาฟเฟิลและครอฟเฟิลได้เหมือนกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง ด้านนี้เลยแต่ว่าตัวนี้นะคะ เตาเขาจะออกเดี๋ยวนะคะ พิมพ์มันจะออกแบบแบนๆนิดนึงเนาะก็ขึ้นอยู่กับว่าการใช้งานของแต่ละคนว่าอยากได้ขนมที่มีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง อันนี้เราอาจจะออกแบบแบบตัดครึ่งแล้วก็ไปวางซ้อนกันก็ได้ทานแบบกรอบๆอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าตัวนี้มันจะไม่ได้มีช่องระบายน้ำมันเหมือนกับตัวเมื่อสักครู่นี้ที่เราไปถ่ายให้ดูนะเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวเลือกให้ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่แบบ กำลังแบบน่ารักเลยอ่ะมาทางนี้เลยมาทางนี้เลย ตัวนี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้ทำได้ทั้งวาฟเฟิลและครอฟเฟิลเหมือนกันแต่ที่มันเก๋ก็คือ มันเป็นลายรังผึ้ง เนี่ยมันเป็นลายรังผึ้งหกเหลี่ยมแบบนี้เลยอ่ะลองถ่ายตัวรูปถ่ายให้ดู คือมันไม่เหมือนใครอ่ะยังไม่ค่อยเคยเห็นใครที่แบบทำออกมาเป็นรังผึ้งแบบนี้เนาะ จะเป็นตัวใหญ่หรือว่าตัวเล็กก็มีเหมือนกันอันนี้จะเป็นช่องเล็กหน่อยนะคะ ในงานก็มีราคาพิเศษให้ด้วยนะแล้วก็มีส่วนลดที่เป็น top up ให้อีกนะคะ โอเค เดี๋ยวเอาขอเป็น โซนนี้ก่อนแล้วกันเนาะโซนที่อยู่หน้าร้านนะคะเดี๋ยวเราวนโซนหน้าร้านให้หมดก่อนนะมาทางนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัว ปลาจิ๋วโอเคเดี๋ยวเราแพนกล้องมาทางนี้นิดนึง สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่แบบ ขายดีมากเลยนะคะตอนนี้
ขออนุญาตครับ
เป็นไทยากิตัวเล็กอะค่ะทำขายตามหน้าโรงเรียนตามอะไรได้หมดเลย เนาะ
หรือใช้ในการบ้านครัวเรือนก็ได้ครับ
ขายดีมาก ตัวนี้โอเคค่ะ ถัดมาก็จะเป็นเตาทำขนมวาฟเฟิลเหมือนเดิมเดี๋ยวเราให้ดูเป็นหน้าตาไว้เนาะเผื่อเป็นทางเลือกอันนี้ค่ะแล้วก็เป็นตัวนี้
ปลาอันนี้น่าจะเล็กสุดครับ
ตัวนี้จะเหมาะกับการใช้เป็นแป้งโดนะคะอาจจะทำเป็น
ก็มีแต่ถ้าแบบนั้นอะแต่ว่าเป็นไซส์ที่เล็กลงมาอีกก็มีอยู่ด้านใน
วาฟเฟิลเบลเยียมอะไรแบบนี้ได้ค่ะ
จะเป็นแค่6รู อันนี้12ด้านในเป็น 6
เดินมาเล ยตัวถัดมาตัวสุดท้ายของ island นี้แล้วนะคะ
ก็จะมีตัวขนาดย่อมๆของปลาด้านนี้
ตัวนี้จะเป็นวาฟเฟิลฮ่องกงที่เป็น
ที่ทำใส่ไส้ได้
รูปหัวใจ โหกำลังแบบตอนนี้กำลังมาแรงมากเลยกำลังฮิตเลยเนี่ย
แป้งถ้าลูกค้าไม่มีสำเร็จเราก็มีขาย
คือวาฟเฟิลฮ่องกงแบบกลมๆมันดูน่าเบื่อไปแล้วนะคะก็ไอตัวเนี้ยเป็นรูปหัวใจได้แบบ ไซส์กำลังดีเลยคือเราไม่จำเป็นว่าต้องทำเป็นเม็ดๆแบบที่ทำโชว์ในงานนะคะเราอาจจะทำเป็นแบบเป็นแผ่นใหญ่ๆออกมาเลยก็ได้วันนี้เราแบบอยากลองทำให้มันเป็นเม็ดๆดูมันน่ารักดี เนอะ แปลกใหม่แปลกใหม่แล้วแต่ว่า เราอ่ะจะดีไซน์จะออกแบบให้เมนูขนมของเรามันเป็นยังไงมันทำได้หมดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูโซนถัดไปกันเลยว่ามีเตาอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเอาเป็น โซนวาฟเฟิล stick ตรงนี้ก่อนเนาะที่แบบ หลายคนเรียกว่าเตาเสียบไม้ แต่เราจะเรียกว่าเป็นวาฟเฟิล stick เนาะเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยค่ะว่าตัวแรกเป็นตัวไหน
ลองชิมได้นะครับแป้งของเราเอง
อันนี้คือตัวแรกเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราถ่ายมาที่ตัวเตา โอเค เตาตัวนี้เป็นวาฟเฟิล stick แบบ มันจะมีอยู่7หลุมเนาะคือตัวนี้เราใส่แป้งแล้วเราก็ใส่ไส้แล้วก็วางไม้แล้วก็ ใส่แป้งทับอีกรอบนึงเราประกบปิดจึ๊บแบบนี้แล้วเราก็กลับด้าน พอเสร็จแล้วแต่แน่ออกมาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ <laughs> แต่ว่าตัวนี้เขาจะมีลาย อันนี้อบไว้ตั้งแต่วันแรกแล้วเหมือนกันมันจะเหี่ยวหน่อย <laughs> โอเค ตัวถัดมาก็คือที่ให้ดูเมื่อกี้เนาะ เป็นลายหน้ายิ้มอะค่ะเป็นลายแบบอีโมติคอนหน่อยแล้วก็ ถัดมา โทษค่ะ ถัดมาทางนี้ ใครที่แบบทำร้านคาเฟ่อยู่อะคาเฟ่แบบคาเฟ่สัตว์อะคาเฟ่แมวอันนี้มันเป็นลายแบบเท้าแมวอะมังคุดแมวอะค่ะเล็กๆน่ารักน่ารักอะแล้วก็ใส่ไม้ได้เหมือนกันเลย ทานง่ายๆเนาะ โอเคค่ะแล้วก็เดี๋ยวเป็นฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ตัวนี้จะเป็นวาฟเฟิล stick ลายต้นสน แบบหน้าตาก็ประมาณนี้เลย ตัวนี้เป็น honeycomb stick แบบหน้าตาประมาณนี้ คืออย่าลืมนะว่าเราอะไปออกแบบดีไซน์เมนูได้เองมันไม่จำเป็นต้องทำเหมือนกับในรูปเนาะ บางคนก็แบบ ทำแป้งก็ dip ช็อกโกแลตมันก็ดูน่ากินมากแล้วอะนะคะแล้วก็ตัวถัดมาอันนี้นะคะ corn dog ค่ะ corn dog ตัวนี้ก็เป็นขนมยอดนิยมมาตั้งแต่สมัยที่แบบวัยเด็กเลยอะ ทุกวันนี้ก็ยังยอดฮิตอยู่นะคะโอเค เดี๋ยว พาไปเสริมไทยากิทางด้านนี้นิดนึงเมื่อกี้ยังพูดไม่หมดเพราะว่ามันมีตัวหนึ่งที่แบบกำลังลูกค้ากำลังถามหาก็คือแต่แน่ๆ ตัวนี้ หน้าหมา ด้านนี้ค่ะ <laughs> หน้าหมาจะพูดว่าหน้าสุนัขหรือหน้าหมาดีคะเนี่ยยังไงก็ได้เนาะเอาเป็นว่านี่ รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย กำลังมาเลยนะตัวนี้คือแบบตอนนี้ไทยากิรูปปลามันเริ่มอาจจะแบบ drop ไปนิดนึงไอ้ตัวนี้ก็จะเริ่มมาคือตอนนี้เวลาเราทำขนมอะไรเนาะเราต้องแบบดูให้เมนูมันไม่ไปซ้ำกับที่อื่นแล้วก็ เราต้องสร้างความโดดเด่นสร้างความแปลกใหม่ให้กับ ร้านค้าของเราให้กับสินค้าของเราเนาะเพื่อที่จะได้สร้างจุดเด่นให้กับร้านของเราเพราะฉะนั้น พวกเตาที่เอามาให้ดูวันนี้ค่ะเพื่อนๆลองเอาไปดีไซน์ดูเนาะว่าเราจะออกแบบเมนูเป็นแบบไหนยังไงให้มันดูน่าสนใจขึ้นมายังไม่หมดนะคะเดี๋ยวเราไปดูอีกโซนหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเรามาไล่โซนพานินี่ก่อน ทางด้านนี้ค่ะ อันนี้เป็นเตาพานินี่นะคะ อันนี้จะเป็นเตาพานินี่แบบรุ่น2หัว เดี๋ยวเราจะมีคลิปวิธีการทำเนื้อสเต็กแล้วก็ grill พวกผักอย่างเงี้ย อยู่ไหน grill ผักพวกเนี้ยค่ะ ใน YouTube ให้ดูด้วยเนาะ คือตอนนี้เตาพานินี่ที่เราเอามาขาย แล้วก็เป็นสินค้าที่แบบ ถือว่าค่อนข้างขายดีมากเลยนะ ในงานรู้สึกพานินี่ออกเยอะสุดแล้วเนาะ คือมันดีตรงที่ว่าเวลาที่เราทำอาหารนะประกอบอาหารเนี่ยนะคะ ปกติเราต้องคอยพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมากว่าจะสุกใช่ไหมแต่ตัวนี้พอเราใส่อาหารเข้ามาแล้วเรากดปื๊ดลงมา แป๊บเดียวค่ะ ลูกค้าสุกเลยค่ะ สุกไวมาก สุกจนแบบเฮ้ยงงว่ะเฮ้ยอะไรเนี่ยก็ถัดมาค่ะ ถัดมาพานินี่ยังมีอีกนะ มีไซส์ตัวนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึง แล้วก็จะเป็นไซส์เล็กเลย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำเมนูอะไรเนาะไม่ได้ใช้แค่เฉพาะสเต็กอย่างเดียวนะ พวกขนมปังเนี่ยค่ะ ตามในรูปเนี้ยก็ใช้ได้เนาะ ทำขนมปังจากปกติแซนด์วิชที่แบบขาวๆเป็น plain อ่ะแซนด์วิช เติมลายเข้าไปให้เขานิดนึงอะไรเงี้ย มันก็ดูน่าทานขึ้นมาแล้วเหมือนในรูปนี่เลย ก็อันนี้เป็นซีรีส์ของเตาพานินี่ที่เราพามาให้รู้จักกันนะคะ ถัดมา อันนี้ซีรีส์ของเตาโคนทำโคนไอศครีม ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ basic หน่อย เป็นลาย basic หน่อย ไม่ค่อยมีอะไรมาก ตัวนี้จะเป็นลาย stroopwafel นะคะ ลายก็จะดูแบบน่ารักน่ารักแบบละเอียดละเอียดขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ด้านในนี้นะคะ สองตัวนี้นะคะ จะเป็นเตาวาฟเฟิลโคนที่มีความต่างกันตรง ร่องตรงนี้ค่ะ ตัวนี้จะมีร่องที่ลึกกว่า ร่องตัวนี้2มิลลิเมตร กับตัวนี้ร่อง 1.5 มิลลิเมตร ถามว่าแล้วมันต่างกันยังไง คือแบบปกติเราไปทานไอศครีมเนาะ เราไปทานไอศครีมอะค่ะ มันก็จะเป็นวาฟเฟิลสำเร็จรูปใช่ไหม พอวาฟเฟิลสำเร็จรูปมันก็จะไม่ค่อยมีความน่าสนใจเท่าไหร่ถูกไหมคะ แต่พอเราเอามาทำแบบอย่างเงี้ย มันกลายเป็นวาฟเฟิลที่แบบดูพรีเมียมขึ้นเนาะ มันมีลาย มีตาราง มีอะไรแบบชัดเจนมาก พอมันชัดเจนปุ๊บมันดูแบบดูแพงอะคือเราก็อาจจะไปเพิ่มแบบ เพิ่มราคาได้ <laughs> เพิ่มราคาได้เนาะ แล้วก็วันนี้เรามีอุปกรณ์เสริมมาให้ด้วยก็คือตัวแรกเลย ตัวแรกเลยเป็นพิมพ์กดโมไม่ใช่กดโม กดถ้วยไอติม กดถ้วยลงไปแบบนี้ พอเราทำชิ้นงานเสร็จเนี้ยนะคะ เราก็เอาชิ้นงานของเราเนี่ย ตัววาฟเฟิลวางไว้ตรงนี้ เราก็กดลงไป ปึ้ง ก็จะออกมาเป็นถ้วยรูปทรงดอกไม้เนาะ ขอออกได้ไหม ก็มีหลายแบบมากเลย อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง ตัวนี้เราก็เอาแป้งวางตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็กดลงมาให้มันเป็นรูปทรงดอกไม้เนาะ แล้วก็เสิร์ฟเป็นไอศครีมที่อยู่ในถ้วยอะค่ะ แล้วก็ยังไม่หมด เรามี accessory เยอะมากเลยค่ะ <laughs> ปีนี้เรามีมาเยอะเลย เพราะว่าเราเก็บกดเราไม่ได้ออกงานมา2 ปีแล้ว ตัวนี้นะคะก็คือเป็นอุปกรณ์ม้วนโคนไอศครีม เราวางไว้กับโต๊ะแบบนี้ค่ะ แล้วพอเราทำแป้งวาฟเฟิลโคนเสร็จปุ๊บ เราแป้งวางตรงนี้ ให้มันสอดเข้ามาในนี้นะคะ แล้วเราเอาตัวกรวยเนี่ยหมุน หมุนแบบหมุนธรรมดาเลยค่ะ มันก็จะออกมาเป็น โคนไอศครีมวาฟเฟิลโคนไอศครีมให้เราเรียบร้อยเลย อันนี้จะมีไซส์ใหญ่แล้วก็มีไซส์เล็กด้วยนะคะ โอเค ถัดมายังไม่หมดใกล้หมดแล้วค่ะ <laughs> เที่ยวมา จริงๆของมีเยอะกว่านี้แต่ว่าบูธเราไม่พอค่ะ เราเลยเอามาแค่นี้ก่อน ถ้าใครสนใจสินค้าตัวไหนก็คือ สามารถส่งรูปแล้วมาถามในไลน์เราได้เลยว่า ตัวนี้มีไหมอยากได้แบบนี้แบบนี้มีไหมเนาะเดี๋ยวตัวนี้นะคะ ถัดมาด้านนี้ อันนี้เป็นวาฟเฟิลแบบ เป็นวาฟเฟิลธรรมดาเนาะก็แล้วแต่ใครจะใช้แบบไหน แล้วก็ยังมีทีเด็ด ทีเด็ดเรายังไม่หมด ตัวนี้มันทีเด็ดเลยก็คือมันเป็นเครื่องที่เอาไว้ทำ เขาเรียกว่าอะไร ทำทาร์ตอะค่ะ คือจากปกติที่เราทำทาร์ตกันเราต้องผสมแป้ง นวดแป้ง พักแป้ง แล้วก็นวดให้มันเป็นแผ่นใช่ไหมแล้วเราก็ต้องมาตัดให้แป้งมันเป็นชิ้นชิ้นชิ้นเพื่อที่จะเอามาแป้งมากรุในพิมพ์ให้มันสวย เจาะรูเอาเข้าเตาอบ คือ process มันเยอะมากเลย ตัวนี้ทำไงคะ ตัวนี้นวดแป้ง พักแป้ง เอาขย้ำเป็นกลมๆ วางเข้าไป ปิดลงมา จับเวลาเปิดขึ้นมาได้ถ้วยทาร์ตเรียบร้อยแล้ว คือมันประหยัดระยะเวลาในการทำงานของเราไปได้มาก ๆเลยเนาะ เนี่ยมันง่ายเดี๋ยวลองปิดให้ดูนะคะ เอาละนะ คือแบบเครื่องใหญ่อลังการมากเลยลองเทียบกับตัว <laughs> เราปิดให้ดู ปึ๊บ ตัวนี้ก็มีโช้คนะไม่ต้องกลัวว่ามันจะตกปั้งลงมานะคะ ปิดลงไปอย่างนี้ แล้วเราก็เอาคันโยกตรงนี้ล็อกเอาไว้เพื่อไม่ให้แป้งมันดีดเตาขึ้นมา เราล็อกเอาไว้แบบนี้ เวลาจะเอาออกเราก็โยกออกอย่างนี้ แล้วก็เปิดขึ้นชึบ แค่นี้ แล้วอีกอย่างก็คือตัวเนี้ย มันสามารถเปลี่ยน พิมพ์ตรงนี้ได้ เราใช้เป็นสมมติเราใช้เป็นกลมๆแหละ แต่เป็นตัวเล็ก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 สั่งได้ค่ะ มีนะคะ หรือว่าเป็นสี่เหลี่ยมก็มีหลายแบบมากเลยเนาะ ลูกค้าใช้แบบไหนอยู่ ให้ลองส่งรูปเข้ามาถามได้นะคะ ว่าลูกค้าอยากได้แบบนี้แบบนี้เรามีไหมเนาะ เผื่อว่าถ้ามันมีแบบที่มันตรงกันเป๊ะเนี่ยมันก็ดีเลยนะคะ แล้วก็ถัดมาอันนี้ก็เป็นแบบ เครื่องง่ายๆหน่อยก็คือมันเป็นรูปทรงทาร์ตไข่อะค่ะ ก็สามารถเอาไปใช้งานได้เหมือนกันเนาะ โอเค แล้วก็สำหรับสินค้าที่เรามาโชว์ในงานวันนี้ค่ะ คือจริงๆแล้วอะ คือรูปแบบลูกค้าเห็นมันอาจจะเท่านี้เนาะ แต่จริงๆเราอะรับผลิตขึ้นรูปโมที่แบบเป็นรูปร่างต่างๆ อย่างเช่นเมื่อกี้ที่ดูแบบ มีเป็นรูปปลาไทยากิเนาะ อาจจะแบบ ฉันไม่อยากได้ปลาหน้าตาแบบนี้มันบูบี้มันดูไม่สวยเลยอยากได้ปลายิ้ม <laughs> อะไรเงี้ย มันก็สั่งได้ คือแบบเราสามารถออกแบบขึ้นแบบ3มิติ แล้วก็ไปสั่งผลิตโมมาให้ได้นะคะ โอเค เราก็ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้เห็นไปหมดแล้วเนาะว่ามีเตาอะไรบ้าง เฮ้ย ลืมแป้งสำเร็จรูป เดี๋ยวเราไปดูแป้งสำเร็จรูปดีกว่า แป้งสำเร็จรูปเรามีอะไรบ้าง ตอนนี้เรามีอยู่กี่สูตรนะ5สูตรเนาะ <laughs> ตัวแรกเลยวอฟเฟิลฮ่องกง วอฟเฟิลฮ่องกงนะคะ ตัวนี้ก็ยอดฮิตขายดี ก็จะเป็นลูกค้าร้านคาเฟ่ ร้านแฟรนไชส์ต่างๆ ก็มีมาสั่งให้ที่เราผลิตเนาะ อ่าฮะ ตัวถัดมาด้านนี้แป้งแพนเค้ก แป้งแพนเค้กก็แบบว่า ของเราอะมันจะมีอยู่2แบบ คือลูกค้าที่ซื้อไปอะจะมีแบบผสมทั้งน้ำและไข่ไก่ กับอีกแบบหนึ่งคือผสมน้ำแล้วก็ใช้ได้เลย ตัวนี้ของเราจะแตกต่างกับแพนเค้กทั่วไปก็คือ ผสมแบบอย่างง่ายเลยค่ะ ผสมทุกอย่างเข้าไปด้วยกันตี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 ให้เข้ากัน พอเราโปะลงไปในกระทะปุ๊บนะ ตัวแป้งคือแบบขึ้นฟูสวยมากเลยอะคือมันจะไม่ใช่แป้งแบบแบนๆติดกระทะนะคะ แล้วก็ตัวถัดมาไทยากิ เมื่อกี้เราดูเตาไทยากิมาเยอะเลยนะ ตัวนี้เป็นแป้งไทยากิ คือขนมที่โชว์ในงานเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ก็คือมันเป็น ขนมที่ทำมาจากแป้งตัวนี้เลย ทำแป้งตัวนี้เลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าแบบเฮ้ยซื้อเตาไปแล้ว ฉันจะทำขนมได้ไหม ฉันจะทำออกมาสวยแบบในงานไหม หรือว่าฉันจะทำเป็นใช่ไหม คือไม่ต้องกังวลเลยค่ะ แป้งของเรานะ คือมันง่ายมาก ใส่ถ้วยใช่ไหม ใส่น้ำ ใส่ไข่ใช่ไหม ใส่แป้ง ใส่ส่วนผสมลงไป ตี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  คือตียังไงก็ได้ให้มันเข้ากันนะคะ <laughs> คือไม่จำเป็นว่าแบบใส่อะไรก่อนอะไรหลังเนาะ ตีให้มันเข้ากันใช้ได้เลยเนาะ คือง่ายมาก อ่ะตัวถัดไปค่ะ ตัวนี้เป็นโคนไอศกรีม เหมือนที่เราโชว์ให้ดูเมื่อสักครู่นี้เลยว่าทำโคนออกมาแล้วหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็มีอเมริกันวาฟเฟิลตัวนี้ก็ทำกับเตาตัวนี้ เตาตัวนี้ปึ๊บ จุดเด่นของแป้งอเมริกันวาฟเฟิลเราตัวนี้นะ คือลูกค้าสามารถอบทิ้งไว้ พออบทิ้งไว้ปุ๊บอะค่ะ เวลาลูกค้ามาเยอะๆนะ เราสามารถเอามาอุ่นซ้ำได้ การที่เรามาอุ่นซ้ำมันไม่ได้ทำให้แป้งมันเหนียวขึ้นนะคะ คือสูตรแป้งของเราตัวนี้พอเราอุ่นซ้ำปุ๊บ มันกรอบอร่อยกว่าเดิมอีก งงมาก <laughs> อันนี้ก็คือข้อดีของเจ้าเตาตัวนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราพูดหมดแล้วใช่ไหมว่าในบูธเรามีอะไรบ้างอะเนาะ พูดหมดแล้วเนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่แบบสนใจว่าแบบอยากเอาตัวเครื่องของเราอะ ไป เราต้องพูดอะไรอีกคะ
ช่องทางการติดต่อเผื่อ
อ๋อช่องทางการติดต่อได้เลยเนาะสำหรับวันนี้ ลูกค้าท่านไหนที่อยากได้เครื่องของเราไปใช้งานเนี่ย เห็นเครื่องแล้วแบบเฮ้ยมันดูน่าสนใจฉันอยากจะทำเมนูนั้นนู้นนี้อะไรแบบนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยตอนนี้เรามีช่องทางอะไรบ้างคะมี Shopee มี Lazada มี Instagram โหเรามีทุกช่องทางเลยใช่ไหม แล้วก็มี Facebook ติดต่อได้เลยหรือว่าจะติดต่อกับแอดมินโดยตรงทาง Line OA Line @AmberBake เป็นภาษาอังกฤษนะคะทักเข้ามาได้เลยเนาะเราก็มี YouTube ด้วย YouTube นี่มีสอนทำแป้งด้วยนะคะไอ้แป้งพวกนี้ค่ะว่าแบบมันทำยังไงผสมอะไรยังไงเนี่ยเรามีสอนหมดเลยนะคะสามารถ เพิ่มช่องทางการติดต่อแล้วก็ติดต่อพวกเราเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็ใครที่มีปัญหาตรงไหนยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้สอบถามได้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องบริการหลังการขาย ของเราเตาทุกตัวเรามี service ให้ลูกค้าทั้งหมดนะคะแล้วก็รับประกันให้1ปี1ปีเต็มๆแล้วหลังจากนี้นะคะถ้าเกิดเครื่องลูกค้ามีปัญหาแบบน้องมันใช้งานไม่ได้นั่นนู่นนี่ลูกค้าจะส่งมาที่เราซ่อมให้ก็ได้หรือว่าจะโทรมาสอบถามก็ได้น้องไอ้เครื่องตัวนี้มันไม่ร้อนอ่ะมันอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้พี่จะพอแก้ไขปัญหาเบื้องต้นยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยก็คือ โทรมาสอบถามได้เลยนะคะเราก็สามารถให้คำแนะนำกับลูกค้าได้นะคะโดยที่ไม่ต้องส่งเครื่องมาซ่อมทุกครั้งทุกครั้งไปเนาะมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างงี้ค่ะก็เดี๋ยว อย่าลืมนะคะว่าเหลือเวลาอีกแค่วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เนาะอย่าลืมรีบๆมาเจอกันนะคะเราจะได้ดูสินค้าทุกอย่างเลยในงานเนาะเหลือเวลาอีกแค่2วันนะคะ
เสาร์อาทิตย์ครับ
อะไรนะพี่
พรุ่งนี้วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์
เป็นวันเสาร์กับวันอาทิตย์ <laughs> ใช่นะคะวันเสาร์กับวันอาทิตย์เท่านั้นเนาะโอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขอตัวไปคุยกับลูกค้าต่อแล้วนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
ครับ
ย อย่าลืมนะคะเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆในแวดวงการทำขนมนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของพวกเราด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้กันขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย